สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมา ดูต้นแอปเปิลนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้แอปเปิลมันแบบ แก่เต็มที่แล้วกำลังร่วงเต็มใต้ต้นเลย นี่เราเราเก็บไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะ ที่ใต้ต้นนะเขาก็ร่วงลงมานะ นี่คือต้นแอปเปิลที่ทำงานนะคะ มันปีนี้นะเหมือน เหมือนอะไรอะแมลงมันมาเจาะมันมากินลูกแอปเปิลอะมันเป็นรูๆเป็นดำๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่เดี๋ยวดู นะคะ เนี่ยนะคะ เออลูกนี้มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกนี้ล่ะอุ้ยหล่นหล่น หล่น เนี่ยทุกคนค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นรูๆอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบอืม หาที่แอปเปิลที่ว่ามันผลที่สวยๆอะยากนะแต่ว่ามันมีอยู่ค่ะด้านหลังเห็นไหมคะ อยู่บนต้นสูงมาก ดูหมวยจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ตรง เนี้ยตรงจุดเนี้ยมัน เป็นสถานที่ของโรงงานนะคะแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านคนนี่แหละ อยู่นอกบริเวณ โรงงานที่หมวยทำงานอยู่นะ บริษัทที่หมวยทำอยู่นะคะ นั่นแหละทุกคนต้นเนี้ยใหญ่มากหมวยจะให้ดู เดี๋ยวก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนคะ ต้นแอปเปิลต้นเนี้ย ใหญ่มาก ไม่รู้อายุกี่หรอกกี่สิบปีแล้วนะหมวยก็ไม่แน่ใจ สูงใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ต้นนี้แอปเปิลนะคะต้นนู้นก็แอปเปิล ส่วนต้นนี้เป็นต้นดอกไม้ต้นนี้ก็แอปเปิลนะคะ มีต้นแพรก็มีนะคะแต่ว่ามันสูงมากๆหมวยไปเก็บไม่ถึงอะนะทุกคน เนี่ยทุกคนคะ มันหาลูกที่แบบเออไม่มีแมลงมาเจาะไม่มีเลยอะมันเป็นอย่างเงี้ย เสียดายจังเลยปีนี้ทำไมเป็นแอปเปิลเป็นอย่างนี้หมดก็ไม่รู้อ่ะทุกคนค่ะดู อืมเสียดายเสียดายที่จริงต้นเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้เลย เสียดายจริงเลย เดี๋ยวหมวยจะให้ดู ฝั่งนี้ล่ะ เขาร่วงมาที่พื้นก็มีนะคะทุกคน ปีที่แล้วนะต้นนี้อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาผลสวยๆชิมให้ทุกคนดูนะคะ ไม่มีแต่หนอนเจาะ ก็เรียกหนอนหรือว่าแมลงหรืออะไรไม่แน่ใจ ทุกคนค่ะ จะเอาลูกไหนชิมให้ทุกคนดูอะลูกนี้เหรอ เอาลูกนี้แล้วกัน นี่จ้าโอ้ยเอาลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมแอปเปิลให้ทุกคนดู ทุกคนค่ะนี่ด้านหลัง ชิมเลยค่ะหมดจะหาจุดที่ว่าไม่มีอะไร อืม อืม เปรี้ยวๆ อืม กัดไม่ค่อยสะดวกมีเหล็กดัดฟันอยู่อ่ะ อืม เปรี้ยวยังยังไม่แก่เต็มที่อะลูกนี้ คนนี่ราสเบอร์รี่สีเหลืองอีกแล้ว สุกแล้วค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ยังมีอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยเขาก็ขึ้นใกล้ๆกับต้นแอปเปิลแล้วนะคะ ใกล้กัน ราสเบอร์รี่เหลือง ริมรั้ว ริมรั้ว อืม มีอีกไหม นี่ค่ะ อุ้ยหล่น มีอีกหรือเปล่า นู่นอีกลูกนึง นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่สีเหลือง สีสวยจังเลย